วางแผนดีมีชัย สำเร็จ มั่นคง สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์พิจิกอีกครั้งนะคะ ในการพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ทางด้านการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นโคจรได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดี ตีโกณร่วมธาตุกับดาวพฤหัส ซึ่งได้ตำแหน่งที่เป็นมหาอุด และดาวเจ้าเรือนปุตตะนั้นก็โคจรได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดี ร่วมกับดาวซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ส่งผลให้ทางด้านการเงินของคุณนั้นมีเสถียรภาพมีความมั่นคงขึ้น การลงทุนนั้นออกดอกออกผลมีผลกำไร ในส่วนที่ขอสินเชื่อ คุณจะได้รับการอนุมัติ ทางด้านค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลของคนในครอบครัว รวมถึงค่าใช้จ่ายการรีโนเวทซ่อมแซมทรัพย์สินของคุณ ระมัดระวังทางด้านการเงินนิดนึงนะคะ คุณจะมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันได้ค่ะ ในด้านการงานนั้น ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งที่เป็นมหาอุดโคจรเข้าอยู่เรือนการงาน ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณนั้น มีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพล และดาวพุธเข้ามาเกื้อกูลส่งเสริมดาวประจำตัวของคุณ ผู้ใหญ่เพื่อนฝูงจะผลักดันให้งานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงและขยับขยาย คู่ค้าเกื้อกูลเกื้อหนุน ทางด้านการงานนั้นคุณจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ ใช้ความรู้ ความสามารถ พัฒนาและแก้ไข วางแผนดี มีชัย สำเร็จและมั่นคงค่ะ ในด้านความรักนะคะ ดาวคู่ครองคนรัก โคจรได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน เล็งกับดาวมฤตยูและดาวเกต ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ร่วมกับดาวพุธและดาวศุกร์ ตีโกนถึงดาวเสาร์และดาวราหู สำหรับคนมีคู่นั้น คนรักจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวค่ะ และระมัดระวังคนรักของคุณนั้นเจ็บป่วย ในช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุยกันไม่ค่อยลงตัว เหมือนลิ้นกับฟัน บางสิ่งบางอย่าง ก็ปล่อยผ่านกันบ้างค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ มีคนมาขายขนมจีบ พร้อมของขวัญของกำนัน แต่ขอให้เช็คดูสักนิดนึงนะคะว่าอดีตของเขานั้นจบกันจริงหรือยัง ทางด้านสุขภาพ ดาวเจ้าเรือนมรณะนั้นโคจรมากุมตัว และมีดาวมฤตยูและดาวเกตมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานหนัก เกิดภาวะเครียดทำให้เกิดอาการปวดต้นคอ และ มีผลทำให้เครียดลงกระเพาะ ทำให้ระบบลำไส้นั้นมีปัญหา เกิดอาการอาหารไม่ย่อย มีแก๊สได้ ควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายจะเป็นการดีค่ะ แนะนำนะคะ ให้บูชาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏและใช้สีผึ้งอสุรินทราหู พระยันสุริยันจันทรา เพื่อช่วยส่งเสริมในการเจรจา ให้มีความสำเร็จและบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ อาจารย์พิจิกขอจบการพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ฝากติดตามทีมโหราสิฟันธงได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ